สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เลิกงานมานะครับตอนนี้ สิบหกนาฬิกาแล้วครับพี่น้องครับก็ จะออกนะครับได้อีกสักประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับก็จะเอา อีกหนึ่งตัวนะครับที่ จะต้องปั้นต่อไปครับผมหน้าที่เราก็คือปั้นต่อไป นะครับจนกว่าเขาจะเก่งนะครับก็ตัวที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเจ้าเรด้านะครับผมนกที่มาจากพ่อขอด นะครับที่ หลายท่านนั้นก็โทรมานะครับซึ่ง ผมมีแผนนะครับนกตัวนี้จะ ส่งออกนอกต่างประเทศนะครับนกตัวนี้นะครับจะไปต่างประเทศนะครับผม จะไปประเทศอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีก ครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่า ผมจะต้องเป็นคนฝึกคนอะไรไล่ให้ก่อนนะครับดูผลงานก่อนนะครับสำหรับเจ้าเรด้า นะครับผมถือว่านกได้อายุแล้วล่ะนะครับผม นะครบปีแล้วนะครับ ก็สามารถเล่นได้อยู่นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังครับนกแต่ว่าใจมันดีครับนกตัวนี้นะครับมันจะเข้าข่ายว่านกที่หกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนนะครับผมก็สามารถไล่ได้แล้วนกตัวนี้ คือมันก็จะคล้ายๆนั่นแหละนะผมดูอาการแล้วนะแต่ว่าอย่างน้อยก็คือปีแน่นอนครับตัวนี้ นะคือหายห่วงละนะครับได้ปีแน่นอนละ นะครับเพราะว่านี่เดี๋ยวก็ครบครบปีเดือนนี้แหละนะครับยังไม่แน่ใจว่าวันที่เท่าไหร่ท่านบอกว่า น้าอ้วกบอกว่าครบปีวันเนี่ยเดือนเดือนเนี่ยนะครับเดือนพฤษภาเนี่ย นะครับก็ถือว่าอย่างน้อยก็ได้ปีแล้วนะครับก็ถือว่ายังอุ่นใจอยู่ก็ ค่อยๆไล่ไปนะครับเผื่อที่ได้จะไปเล่นนาทามครับพี่น้องครับเอาโอเคครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมค่ำแล้วนะครับก็จะไปเล่นคอน ห้าโมงถึงห้าโมงครึ่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ป่าครับผมครับก็มาถึง หมายแล้วครับพี่น้องครับคนครับมีคนมา <laughs> นะครับมาเนี่ยครับตัดมันนะครับผมอ่า แล้วตรงนั้นก็จะมีคนอีกนะครับเนี่ยต้นที่ผมเคยทดลองนะครับเอานกมาเทส นะครับสำหรับ อ่า เจ้าเรด้าครับก็ถือว่าได้เข้าพะเนียดครับพี่น้องครับนกเคยเข้าพะเนียดแล้วพ่อขอดเคยเอาเข้าพะเนียดครั้งหนึ่งแล้วนะครับนกก็ไม่ดิ้นมากครับพี่น้องครับนี่ ไม่ต้องคุมแบบนั่นเลยนะครับไม่ต้องคุมผ้าพรางเลยก็คือพรางได้ผมดูอาการแล้วผมลองดูก็ ไล่เข้าพะเนียดก็ไล่ง่ายนะครับไล่ไม่ยากเลย นะครับเนาะแสดงว่าพ่อขอดนะครับเอาออกครั้งหนึ่งแล้วมันมันนั่นเลยครับมันรู้เลยนะครับนกนี่นะครับเอาโอเคครับไม่ตกใจด้วยนะครับมาโอเคขออนุญาตพลางก่อนครับผม <laughs> เดี๋ยวค่ำก่อนครับ อ่าไม่ได้ขึ้นที่ไหนไม่ทราบเหมือนกันละทีนี้ นะครับผมจะได้เดินหาอีกนะครับถ้าไม่มีคนมาเนี่ยก็จะขึ้นตรงนี้นะครับต้นกฐินนรงค์เนี่ยนะครับผม เสียดายครับเสียดายเอาไม่เป็นไรนะครับเดินหาที่ต่อไปนะครับ ครับนก ครับนกน่าจะได้ยินเสียงนกป่านะครับ คันโยนหานะครับตอนนี้นก ก็ห้าโมงครึ่งนะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าผ่านอยู่ครับผมนะ ครับ ไม่ทราบว่านกป่าอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะครับพี่น้อง โอ้สู้กันนานมากครับพี่น้องครับ เป็นยี่สิบนาทีแล้วนะครับ ผมปล่อยให้สู้เลยนะครับเพราะว่า นกตัวนี้อยู่สูงครับ เจ้าเรด้าก็ไม่ยอมง่ายๆครับพี่น้องครับ ครับดูครับดึงเรื่อยๆครับ อยู่ที่เดิมครับนกป่า ก็คงจะเป็นหนังชีวิตนะครับผม ดูเฝ้าดูอยู่นะครับเนี่ย ถ้าเกิดมัน คุมนกจัดจนเกินไปก็คงจะไปไล่ออกนะครับอันนี้ก็ อยู่แบบกิ่งเดียวครับ ไม่กระโดดไม่อะไรก็ ปล่อยเลยนะครับ <laughs> ได้ฟังคารมด้วยครับสำหรับเจ้าเรด้า ครับตอนนี้ นะครับเจ้าเรด้านี่อัดนกป่าอยู่หมัดเลยครับพี่น้องครับ นกป่านี่เงียบแล้วครับ สู้กันแบบ เกือบชั่วโมงแล้วครับพี่น้องครับ อ่า ผมใส่ต่ำเพราะว่าไม่คิดว่าจะมีนกมาเข้าครับ แถมใส่ต้นหนาด้วยครับพี่น้องครับ นกป่าหยุดแล้วครับ อย่างนี้ได้ใจเลยนะครับได้ใจนกฝึกเลยนะครับ ถ้ามันจะลงมันก็น่าจะขยับนะครับนกป่าอันนี้ มันไม่ขยับอะไรเลยนะครับเนาะ ถ้าแต่ ถ้าเป็นแบบนกที่จะเหยียบก็คือมันจะมันจะขยับ ช่วงมันเงียบเนี่ยมันจะขยับ ย้ายกิ่งอย่างเงี้ยนะครับ แต่นี่อยู่ที่เดิมนะครับ เออ เนี่ยครับ ดูครับเจ้าเรด้าครับ มีพักจังหวะแล้วก็ดึงต่อครับ อืม อย่างนี้ดีครับอย่างนี้ดี ครับดูคารมนะครับ อืม ถ้าเป็นตัวคึกๆจัดๆห่วงๆเนี่ยผมว่าไม่อยู่ครับนก น่าจะเรียบร้อยเลย ครับเริ่มดวงอาทิตย์เริ่มค่ำแล้วนะครับ ครับมันดึงครับนกมันดึงนกป่าครับพี่น้องครับ ดูครับเล่นคนเดียวเลยทีนี้ อืม ครับผมเอาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะปล่อยให้เขาเล่นเลยครับพี่น้องครับอย่างนี้นกป่าเงียบไปเลยนะครับให้เขาอัด ได้ใจเลยนะครับ ครับเอาสักค่ำเลยครับพี่น้องครับ อ่ะมันไม่ยอมหยุดนกป่าเลยครับเจ้าเรด้าเนี่ย นะครับดึงตลอดเลยนะครับมีพักประมาณสัก สี่ห้าวินะครับหลังจาก ทำเป็นยกเป็นยกแล้วนะครับทำเป็นรอบเป็นรอบแล้วก็ พักสักสี่ห้าวินาทีแล้วก็จัดต่อเลยครับพี่น้องครับ น่าจะเป็นการแบบ เอี้ยวตัวนะครับบิดสลับไปสลับมานะนก นะครับ ดูครับตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วนะครับผม ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆครับนกตัวนี้ เจอนกไม่กระโดดด้วยไงนกไม่เปลี่ยนกิ่งครับเหนียวครับนก ถ้าเป็นนกทั่วไปที่เป็นคึกๆเหนียวไม่เหลือครับนี่ อ่ะ อันนี้มันเข้ามาแล้วมันยืนนะครับเข้ายืนนก โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็คงจะได้เอาลงแล้วแหละพี่น้องครับถ้าลักษณะนี้นะครับ ดูการเล่นความเหนียวมันเฉยๆนะครับนก เห็นไหมครับ เมื่อกี้พักใช่ไหมครับแล้วก็กลับมาเล่นอีกแล้วนี่เห็นไหมครับ นี่แหละประมาณนี้เลยครับสไตล์นกตัวนี้ นะครับ นี่ เออไม่ยอมทิ้งนกเลยครับพี่น้องครับนกตัวนั้นยัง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 อยู่ข้างบนอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ โอ้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ครับถือว่าคลิปนี้เซอร์ไพรส์นกตัวนี้มากนะครับ ครับก็ บินออกแล้วครับนก นะครับ โอ้โหสุดๆครับอ่ะ นี่ครับบินไปทางนู้นแล้วครับนกมาจากฝั่งนู้นนะครับนู้นเลยครับผม ฝั่งที่ผมว่าจะใส่นั่นแหละครับพี่น้องครับคน น่าจะหนีแล้วนะครับ อ่ามันไม่ใช่ถิ่นมันครับนกอ่า น่าจะมาลงกินแถวเนี้ยนะครับแล้วมันเห็นแล้วมัน บินเข้า นะครับผม สุดยอดครับผม สำหรับเจ้าเรด้านะครับ ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับนก เนาะผมใส่ต่ำๆเองนะครับผม อ่า เศร้าแปดเมตรนะครับใส่ประมาณหกเมตรนี่แหละครับผมโดยประมาณนะครับ นี่ครับนกมันอยู่ยอดตรงนี้ นะครับอันนี้นกป่าอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ นกฝึกนะครับเจ้าเรด้าอยู่ตรงนี้นะครับนี่แหละ อ่าอันนี้คือ น่าจะเฉยครับฟังเฉยๆครับ เนาะครั้งแรกที่ผมเอาออก นะครับ นะเป็นครั้งที่สองแล้วกันเพราะว่าครั้งแรกนี้ พอขอดเอาออกแล้วนะครับผมถือว่าออกครั้งที่สองแล้วครับเนาะ ครับผ่านครับโอ้รับประกันเลยครับว่าตัวนี้แบบ ไม่ทิ้งนกแน่นอนนะครับผม อ่ะ เนี่ย ตอนผมใส่อาจจะมืดแล้วนะครับเพราะว่าค่ำแล้ว <laughs> ยาวๆครับเป็นชั่วโมงอะครับผม นั่งฟังมันก็สนุกดีเพลินดีครับ นะเสียงเล็กๆนะครับเนี่ยนะครับนกอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้จะมืดครับ อ่า นี่ครับมันหนาครับพี่น้องดูครับมันหนานะครับมันไม่ลงมาครับมันอยู่ยอดนึงนะครับ นกอ่ะผมใส่ตรงนี้เองนะครับ นะถ้าเอามาใส่ตรงนี้มีมีเปอร์เซ็นต์ที่จะโดดเข้ามาใกล้นะครับ เอาโอ้โห เอาโอเคครับผม นะครับขออนุญาตนะครับเอา นกลงก่อนนะครับสำหรับเจ้าเรด้านะครับผมโอ้โหผ่านมากเลยครับอย่างนี้ โอเคครับนี่เห็นไหมครับ นกอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามันมาฝั่งนี้มันก็โอเคครับนกมันอยู่ฝั่งนี้เลย อ่ะ เอาขออนุญาตครับเอานกลงก่อนครับ ครับก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้ถือว่าประทับใจมากๆนะครับสำหรับ เจ้าเรด้านะครับถือว่าเป็นนกอีกตัวนะครับที่ อ่าผมจับมาแล้วถือว่าผมประทับใจมากที่สุดครับนกตัวนี้ เพราะว่าลายอะไรมันได้ตรงจุดหมดเลยนะครับพี่น้องครับเนาะ อ่าบางทีนกตาข่ายมันก็ถ้าติดตัวดีมันก็ต้องเอามาเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ นะถ้าได้ยินเสียงได้ฟังแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันต้องเอามาเลี้ยงครับนกนะแต่ถ้ามัน เหมือนที่พ่อขอดพูดแหละครับมันตัวติดพะเนียดก็ไม่ดีก็มีนะครับแต่ว่าเราได้ยินเสียงได้อะไรนะครับผมนะเราจะมาเสียเวลาคัดนี่แหละประเด็นมันนะครับเนาะ อ่า แบบ บางทีนกติดพะเนียดเราอาจจะได้ยินเสียงขัดเสียงหนุนเราเอามาเลี้ยงเงี้ยเราก็รู้ว่านกมันเสียงอะไรยังไงมีขัดมีหนุนอย่างเงี้ยครับ อาอาจจะเลี้ยงเสียเวลาแล้วก็ปล่อยกับนกที่ติดตาข่ายเราไม่ได้ยินอะไรเลย นะครับแต่ว่าเราเอามาเลี้ยงอย่างเงี้ยนะครับก็เสียเวลาถ้าตัวที่จะไม่เป็นมันก็ไม่เป็นเหมือนกันครับนก นะครับมันมันมันต้องคิดอย่างนั้นครับเพราะว่า เราต่อได้ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นต่อนะครับเนาะเราก็ต้องเอามาเลี้ยงมาอะไรนะครับอย่างน้อยเราก็ได้ยินเสียงอะไรอยู่ป่าว่ามันยังเสียงกลางเสียงเล็กอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่ว่านกตาข่ายนี่นะครับมันก็จะไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับแต่มันก็มีทั้งดีทั้ง อ่า ลบนะเนาะมีทั้งดีทั้งไม่ดีเนาะ อ่าก็เป็นธรรมดาแต่วันนี้ครับผมประทับใจ นะครับถือว่าเซอร์ไพรส์ มากๆเลยนะครับสำหรับ เจ้าเรด้านะครับถึงจะเป็นเสียงเล็กนะครับแต่ว่าเสียงหองครับพี่น้องครับ นะพ่อขอดแกว่า เสียงกลางนะผมก็ไม่อยากไปเถียงแก <laughs> นะครับเนาะก็ปล่อยไปตามน้ำนะครับผมแต่ว่าวันนี้ก็คือ นี่แหละที่เด็ดของนกก็อยู่ตรงนี้แหละครับตรงที่ไม่ทิ้งนกนี่แหละ นะครับถือว่าสำคัญมากๆเลยครับนกที่ไม่จะเสียงอะไรก็ช่างครับถ้านกมันมันไม่ทิ้งนกนี่ถือว่าดีหมดเลยนะครับนกเนาะแต่ถ้าแบบเสียงดีอะไรดีถ้าทิ้งนกมันก็ไม่มีค่าครับนกอ่าแต่ว่าตัวนี้คือไม่ทิ้ง นะครับมันอัดสนกป่าอยู่เลยครับเพราะว่า อ่ามันไม่ใช่ถิ่นของมันนะนกป่าเนาะมันก็จะกลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มันยังกลับไม่ได้ <laughs> มันโดนตัวนี้ดึงอยู่อย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายมันค่ำมันก็ต้องบินออกเป็นธรรมดา นะครับแต่ถ้าเป็นอ่าถิ่นมันอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นต้นที่มันจะนอนอย่างเงี้ยมันมันมันลงอยู่แล้วครับนกอ่ะ นะครับสุดท้ายก็ บินกลับถิ่นมันนั่นเองนะครับแต่ประทับใจนะครับอีกประมาณยี่สิบกว่านาทีนะครับ ที่มันเล่นดึงอยู่เนี่ยครับผม สไตล์นกตัวนี้นะครับ มันจะดึงมันไม่ทิ้งนกป่านะขนาดนกป่าเงียบก็ถือว่าชัดเจนนะครับชัดเจนเลยแหละนะครับวันนี้เนาะเอาละพี่น้องครับก็ ต้องรอดูต่อไปนะครับครั้งต่อไปก็คงจะลงไทม์ได้เลยครับพี่น้องครับนกตัวนี้นะครับผมจะเอาตัวนี้แหละ นะครับไล่ต่อไปอีกนะครับให้ได้เฉลยนะครับเนาะ โอเคครับผมเอาไว้ประมาณนี้ยังไงก็ฝากติดตามฝากดูผลงาน นะครับเจ้าเรด้า นะครับหน่อยนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับนกตัวนี้เนาะก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับเจ้าเรด้านะครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ